สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะพาไปดูนะครับ นั่นก็คือตัวภูเขาไฟ fuji นะครับ ภูเขาไฟ fuji เนี่ยเป็นภูเขาไฟ ที่เรียกว่าดับแล้วนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็มีความยิ่งใหญ่ ใครที่เคยเห็นภูเขาไฟ fuji ตัวจริง ๆ มานะครับ ก็จะเห็นว่ามีความสวยงาม ไม่ว่าจะไปฤดูไหนก็แล้วแต่นะครับ เนื่องจากว่าภูเขาไฟ fuji เองเนี่ยมีความสมมาตรนะครับ สมมาตรก็คือว่ามันสามารถที่จะเรียกว่าทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเนี่ยก็จะมีความเรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆ ไม่ว่าท่านจะมาฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝนนะครับ fuji เองเนี่ยก็จะให้ความสวยงามที่แตกต่างกันไปในแต่ฤดูเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปดูในทางใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใกล้ๆภูเขาไฟ fuji แล้ว และทุกครั้งเนี่ยผมจำได้เลยนะครับว่าเวลาเรา เอ่อเรียกว่านั่งเครื่องบินบินผ่านเนี่ยเราก็มองมานะครับ เราก็ยังนึกถึงภูเขาไฟ fuji ทุกครั้งนะครับ แล้วก็กิจกรรมอันนึงนะครับที่ทำให้ภูเขาไฟ fuji เนี่ยได้รับชื่อเสียงนะครับ นั่นก็คือในช่วงของเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมของทุกปีนะครับ ก็จะมีนักปีนเขามากมายนะครับ ให้ความสนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมในการปีนเขา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปีนเขาของภูเขาไฟ fuji นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สอง วันนะครับ ก็คือปีนขึ้นไปนะครับ ครึ่งทางเนี่ย วันหนึ่งนะครับ แล้วก็นอนพัก แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็รีบตื่นแต่เช้านะครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ ก่อนสัก สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รีบปีนขึ้นไปนะครับ ยัน ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ เราจะเห็นว่าเริ่มต้นจากการปีนภูเขาไฟนะครับ ก็จะสามารถที่จะเอ่อเรียกว่าโดยสารรถยนต์ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็โดยสารขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเรียกว่า station นะครับ ในการปีนเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เรียกว่าสถานีที่ห้านะครับ ท่านสามารถที่จะนำรถยนต์ส่วนตัวนะครับ รถเช่าหรือว่ารถบัสนะครับ โดยสารขึ้นมาที่ตรงนี้ แต่หากเป็นรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็สามารถที่จะจอดแล้วก็มีรับบริการรับฝากจอดด้วย และจุดการที่จะปีนเขานะครับ ก็จะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ถ้าหากท่านสนใจในการปีนเขานะครับ เดี๋ยวผมจะนำพาท่านไปปีนเขานะครับ ในคลิปหน้านะครับ และติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ